สัส a l a m มค่ะเด็กๆกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนในหน่วยของหนูรักน้ำและวันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักวัตจักรของน้ำหรือแหล่งที่มาของน้ำว่าน้ำที่เราใช้ในทุกๆวันใช้อาบใช้ดื่มนั้นมาจากไหนนะคะ และเกิดขึ้นได้อย่างไรวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปค้นหาคำตอบค่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะไปดูกันเลยค่ะน้ำในโลกสามารถปเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆช่วยให้น้ำมีการหมุนเวียนจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งได้อย่างไม่สิ้นสุดจนเกิดเป็นวัฏจักรน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นที่แหล่งน้ำต่างๆบนผิวโลกไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรทะเลสาบหรือน้ำจากแหล่งอื่นๆเมื่อน้ำได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเกิดการระเหยของน้ำ (evaporation) ทำให้น้ำที่เป็นของเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำนอกจากแหล่งน้ำแล้วอุณหภูมิที่สูงขึ้นยังทำให้เกิดไอน้ำที่ระเหยออกมาจากผิวดินส่วนพืชที่ได้รับแสงแดดก็มีการขายน้ำ transpiration เกิดเป็นไอน้ำจากพืชไอน้ำที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆจะลอยตัวขึ้นที่สูงและถูกความเย็นในอากาศทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆเมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากๆจะเกิดเป็นก้อนเมฆเรียกว่าการควบแน่น condensation หลังจากที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้นหยดน้ำในเมฆเยอะขึ้นน้ำในเมฆจะกลั่นตัวและตกลงมาในรูปแบบของฝนและในบางพื้นที่อาจเป็นหิมะ หรือลูกเห็บขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของบริเวณนั้นเรียกขั้นตอนนี้ว่าหยาดน้ำฟ้า precipitation ฝนตกลงสู่ผิวโลกมหาสมุทรทะเลสาหรือบนพื้นดินน้ำฝนที่ตกลงบนดินจะมีการสูญเสียเพราะถูกดูดซึมลงดินเป็นส่วนใหญ่เมื่อในดินมีน้ำก็ทำให้พืชสามารถดูดน้ำในดินเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ น้ำบางส่วนถูกขังในที่ลุ่มบางส่วนระเหยกลับสู่อากาศน้ำฝนส่วนที่เหลือก็จะไหลลงแม่น้ำลำธารออกทะเลส่วนน้ำฝนที่ซึมลงดินนั้นก็จะค่อยๆซึมออกสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกทะเลไปเช่นกันสุดท้ายวัฏจักรของน้ำก็วนกลับมาอีกครั้งน้ำทั้งหมดรวมตัวกันกลับลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นไอเป็นเมฆฝนต่อๆไปและหมุนเวียนแบบนี้ อยู่ตลอดเวลาวันนี้เด็กๆก,ก็ได้รู้จักที่มาของน้ำแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำที่เราใช้ดื่มใช้อาบในทุกๆวันนั้นมาจากที่ไหนและเกิดขึ้นได้อย่างไรวันนี้สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์คุณครูก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายวัสลาาม